เสียงหัวใจ ดังพร้อมกันในวันนี้ อบอวลด้วยรักที่เคยเริ่มต้น และจะคงอยู่ตลอดไป
ในแววตาคู่นั้น มีเรื่องราวมากมาย เส้นทางของหัวใจ เดินมาพบกันในจุดนี้ จากวันรักจนวันนี้ ความรักงดงามที่สุดในชีวิตของเรา
ครั้งหนึ่งคือทุกอย่างสำหรับคนสองคน
คือเหตุผลที่โลกนี้มีความหมาย
สรันวลัย และไพรัชโชติจับมือกันเดินไป ด้วยหัวใจเดียวกัน
ทุกลมหายใจคือคำว่ารัก
ทุกนาที
ทุกนาทีคือคำว่าฝัน
และจากนี้
และจากนี้
ไม่มี
ค่ะก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลามาที่งานนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆไม่แพ้กันกับทุกๆท่านเหมือนกันนะคะ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานที่นี่ ที่รักเราแล้วก็ มีความห่วงใยให้กับเรา แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยจริงๆค่ะ ซาบซึ้งมากๆเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคนนี้เลยครับ คือถ้าไม่มี บี จะไม่มีวันนี้ ครับ มันเป็นเรื่องที่สวยงามมาก ครับก็ต้องขอบคุณภรรยา ที่จะมาเคียงคู่แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันและต้องเพื่อประชาชนด้วย ครับ ก็ต้องขอบคุณ ญาติพี่น้องและเพื่อนกัลยาณมิตรที่นั่งอยู่ในคือความสนิทลึกถึง เพื่อนผมคนหนึ่งพอผมบอกไป เขาไลน์กลับมา มันบอกว่าสหายมาถูกทางแล้ว ถ้าโลกนี้เนี่ยมันมีแต่ความรักเนี่ยสงครามไม่มี นี่คือเพื่อน กัลยาณมิตรแล้วก็ ทั้งสหายพี่ๆญาติผู้ใหญ่ นักขวัญอะไรนะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ครอบครัวของบี ที่สนับสนุนเรา ให้การสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง คือมันเป็นเรื่อง ที่เราสามารถทำได้ครับ มันไม่มีกรอบ เราสองคนสัญญาณว่าจะดูแลอุ ด้วยกอดด้วยตลอดเวลา นะครับซึ่งชัดเจนมากคือไม่ต้องกังวลนะแล้วก็เชื่อมั่นทุกคนที่อยู่ที่นี่มีจิตใจที่รักความเป็นธรรมรักเสรีภาพทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมั่นเพราะนี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาเจอกันวันนี้
ครั้งหนึ่งคือทุกอย่างสำหรับคนสองคน
คือเหตุผลที่โลกนี้มีความหมาย
สรันวลัย และไพรัชโชติจับมือกันเดินไป ด้วยหัวใจเดียวกัน
ทุกลมหายใจคือคำว่ารัก
ทุกนาที
ทุกนาทีคือคำว่าฝัน
และจากนี้ ไม่มีคำว่าฉัน มีแต่เราที่จะก้าวไปด้วยกัน
ครั้งหนึ่งคือทุกอย่าง
และวันนี้คือทั้งชีวิต
รักนี้จะอยู่ชั่วกาลนาน
สองใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
ในชื่อของความรัก
ของสรันวลัย
และ ไพ
ชุทโช ครั้ง
หนึ่ง
คือทุกอย่าง
และตลอดไป คือ
เรา